ครับผมชื่อธนาบูรณธนานุกิจครับปัจจุบันใช้รถ Audi Q7 อยู่ครับตอนนี้ติดฟิล์ม EcoBlue มาได้ 3 ปีกว่าแล้ว ตอนนี้ใช้ความเข้มหน้ากระจกที่ 60 ด้านข้างด้านหลังอื่นๆก็ใช้ 80 อยู่ครับ เดินทางไม่จำกัดเวลาเลยครับบางทีก็กลับบ้านดึกก็ใช้เวลาขับกลางคืนบ้างครับใช้ในชีวิตประจำวันทำงานแล้วก็ไปออกรอบตีกอล์ฟครับ ก็ติดมา 3 ปีเหมือนกันครับ ตอนที่ออกรถครั้งแรกก็ติดเลยครับเพราะผมศึกษาเรื่องคุณภาพไว้เยอะเหมือนกันฮะเปรียบเทียบหลายเจ้าครับ เพราะศึกษามาครับว่ามีคุณสมบัติที่ดีครับป้องกันรังสี UVA UVB และ UV 400 ยังป้องกันรังสีอินฟราเรดสูงสุด 98% และยังป้องกันโรคผิวหนังโรคมะเร็งพวกนี้ครับ ป้องกันสายตาด้วยครับก็กันแสงได้ดีมากเลยครับแล้วก็กันความร้อนได้ดีครับแต่เวลาใช้กลางคืนก็ยังสว่างดีครับและยังไม่ปิดกั้นสัญญาณดิจิตอลพวก GPS แล้วก็Easy Pass พวกนี้ครับ ก็จะเชิญชวนมาทดลองใช้ฟิล์มยี่ห้อ EcoBlue ดูนะครับเพราะว่าป้องกันทั้งรังสีทั้งการใช้งานต่างๆเนี่ยใช้ได้ดีมากนะครับแล้วป้องกันความร้อนแล้วมีความเป็นส่วนตัวสูงติดฟิล์มดี EcoBlue ฟิล์มเซรามิกป้องกันรังสีอินฟราเรดสูงสุด 98% ครับ